Home Buyers TV สถานีเพื่อคนซื้อบ้านและคอนโด วันนี้ชวนคุณผู้ชมมาชมคลิปนะคะ 4 เทคนิคการตรวจรับคอนโดยังไงให้เป๊ะกัน ซึ่งขั้นตอนการตรวจรับคอนโดเนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะโอนกรรมสิทธิ์ห้องค่ะ แล้วก็มีวิธีการตรวจไม่ว่าจะเป็นตรวจด้วยตัวเอง หรือว่าจะเลือกใช้วิศวกรมืออาชีพในการตรวจก็ได้ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เรามีวิศวกรมืออาชีพค่ะ พี่หมูคุณณัฐวุฒินะคะ มาช่วยชี้เทคนิคดีๆ ในการตรวจรับห้องคอนโดกันค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมู
น้องหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทำไมเราถึงต้องตรวจรับห้องคอนโดคะ
อ๋อโอเคทำไมต้องตรวจคอนโดเนี่ยนะครับคอนโดเนี่ยเวลาเราซื้อแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เราต้องมีการตรวจเรื่องของคุณภาพความเรียบร้อยของห้องนะครับว่าอยู่ในสภาพเรียบร้อยหรือไม่ก่อนที่เราจะเข้าอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าอยู่ไปแล้วเนี่ยเรามาพบ
อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ
จุดบกพร่องนะครับจุดเล็กจุดน้อยยิ่งโดยเฉพาะจุดใหญ่เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
มันจะทำให้ตอนเราอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกรำคาญหรือว่าไม่สะดวกแล้วก็ต้องตามช่างอาจจะยุ่งยากนะครับถ้าเราเจอ
อืม
defect ก่อนเนี่ยเราก็แจ้งให้เขาแก้ไขให้เรียบร้อยทั้งหมดเราก็จะได้ห้องที่มีคุณภาพ
ค่ะ อืม แต่บางทีถ้าเกิดว่าเราโอนไปแล้วแล้วมาเจอ defect นี่ก็อาจจะแก้ไขยากนิดนึง เพราะฉะนั้นควรให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนดีกว่าเนาะ
ใช่ถ้าเราตรวจแล้วเรียบร้อยตอนแรกสุดเนี่ยจะดีที่สุดครับ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เรามี 4 เทคนิคการตรวจรับห้องคอนโดมาฝากกันนะคะ จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวให้พี่หมูช่วยบอกดีกว่าว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง
ครับ ได้ครับสำหรับการตรวจคอนโดนะครับสำหรับคนที่จะมาตรวจคอนโดเองนะครับผมมี4ขั้นตอนนะครับง่ายๆสำหรับที่จะมาตรวจขั้นตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะตรวจเราก็ต้องทำการนัดกับโครงการให้เรียบร้อยนัด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะอือฮึ
สถานที่นัดวันเวลาให้เรียบร้อยว่าเราจะเข้ามาตรวจวันไหน
อือฮึ ค่ะ
ห้องพร้อมไหมต้อง confirm กับทางโครงการไม่ใช่ว่าถ้าห้องไม่เรียบร้อยเรามาตรวจเนี่ยเราก็จะเสียเวลานะครับโครงการก็เสียเวลาด้วย
อืม อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอันที่2นะครับ
ค่ะ
เทคนิคการตรวจเนี่ยก็คือเราจะต้องมีการจัดเตรียมอุปกรณ์
อือฮึ โอ้ ค่ะ
อันที่3ถัดมาทีนี้เราต้องเข้าทำการตรวจแล้วนะครับซึ่งการตรวจเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าห้องเราเนี่ยเป็นห้องลักษณะไหน
อือฮึ อืม อืม ค่ะ
ห้องสตูดิโอ one bedroom two bedroom นะครับมีห้องน้ำกี่ห้องเราก็พยายามจัดแปลนห้องมี1ห้องนอนมีห้องเตรียมอาหารนะครับมีห้องพักผ่อนนะครับมีระเบียงเราอาจจะแบ่งเป็นว่าเราตรวจในโซน
อืม ค่ะ อือฮึ อา ค่ะ อืม สมมุติเราเดินเข้ามาก็โซนแรก
แรกโถงทางเข้า
ค่ะ
ส่วนเตรียมอาหารนะครับ
ค่ะ
ชั้นวางของชั้นวางรองเท้านะครับเราแบ่งเป็นโซน
ค่ะ ก็คือแบบไล่ step ไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบตรวจสับไปสับมาใช่
ไล่เป็นโซน ใช่ครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะงงนะครับ
ใช่เดี๋ยวจะงง
เราตรวจไปแล้วก็แปะสติ๊กเกอร์ถ่ายรูปไปด้วยนะครับ
อืม 3 ขั้นตอนไปแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 4คือยังไงบ้างคะ
ครับขั้นตอนนี้สำคัญสุดนะครับพอเราตรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เราต้องทำการบันทึกนะครับเก็บข้อมูลให้ครบอย่างเช่นถ้าเรามีการแปะ
อืม
นะครับ defect ไว้เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าตำแหน่งนี้มันคือตรงไหนรายการเป็นอะไรจดบันทึกไว้นะครับถ่ายรูป
อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็เราสามารถทำรายงานออกมาได้นะครับตามโซนที่เราตรวจตอนแรกนะครับแล้วก็สามารถส่งให้โครงการแก้ไขต่อไปครับ
ค่ะ ก็ง่ายๆเนาะ4ขั้นตอนหรือว่า4เทคนิคการตรวจรับห้องคอนโดนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วก็นำ4เทคนิคนี้ไปใช้ในการตรวจรับห้องคอนโดของตัวเองได้เลยหรือว่าจะเลือกใช้ วิศวกรมืออาชีพในการช่วยตรวจรับห้องก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าใครจะสะดวกตรวจเองก็สามารถเหมือนกันเนาะ
ทำได้ครับทำได้
ค่ะ